เอาสีไหนอะสีชมพู
แดงไปเลย แดงไปเลยลุง
แดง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 
ไปแดงไปแดง
เฮ้ยเด็กๆเล่นสีเดียวกันก็ดี
เก็บตัวหลุดข้างหลัง
เพื่อน
หนูจะหนูกินนี่นี่แหนม มีซื้อมาซื้อมาซื้อมา ไม่เอาในหม้อเลย
ลูกสามสีส้มไอ้สีสีเรากลับมาเพื่อนอย่าไปอย่าเพิ่งไปกับสีชมพู
ครับ
กันนะอย่าชมกันนะ
ไอ้โล้น เอามึงโล้นอ่ะ ที่อะไรไม่มีไอ้โล้น โกหกกูนะที่อะไร
ไม่สีฟ้ามันมาด้วยด้วยว่ะทำไมไม่น้อยจังวะ
แดงชุบเยอะนะแดงแดงชุบเยอะนะลูก
เฮ้ยมึงแหลมได้เลยเดี๋ยวส้ม
กูยิงอะไรให้กูยิงใครให้กูยิงใครเนี่ยสรุปให้กูยิงใครเนี่ย โอ้ยกูยิงให้เว้ย
เฮ้ยทำไมเราเล่นกระจายกันอ่ะลูกสามอ่ะ
เอาปืนมาดิเอาปืนมาดิ
แดงมันฟื้นหมดแล้วนะแดงมันฟื้นหมดแล้วนะ
สีแดงขยับไปข้างในหน่อย
ไม่ไม่จี้ขนาดนั้น
แดงขยับไปข้างในหน่อยครับ
อะไรวะน่าไปเล่นกับสีชมพูไหม
ควยตัวหม่งเลยโง่
ขยับเข้าเสียงขยับขยับเข้าขยับเข้า
ทำไมไปเล่นกับสีชมพูวะลูกสามพวกเราทั้งนั้นเลยเฮีย เราต้องขยับซ้ายนะขยับไปซ้ายสุดอ่ะให้แดงกับชมพูมันตีกันน่ะไม่งั้นเราหมด
โอ้ยควาย
ลูกสามขยับซ้ายสุดขยับซ้ายสุดลูกสามขยับซ้าย ลูกสามขยับมาซ้ายสุดเลย
เป็นที่อะไรเสี่ยว
เชี่ยโรส
ปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ย
ไอ้เสี่ยวเป็นไร
ลูกสามขยับมาซ้ายได้ไหม
หมดเลยเค
ตายดิตายตายอีกดิ
โอ้แม่งมีแต่ตัวหมุนเว้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไปเล่นอะไรกับใครเขาเนี่ย สุดท้ายต้องมาเล่นวงสุดท้ายเหี้ยเอ้ย
เชี่ยโรสอะไรของมึง
ทำครัวอะไรแล้วมึงทำอะไรกู
ทำอะไร
ล่ำไป
เชี่ย
โรถเชี่ยโรถ
เชี่ยโรสโง่นี่ตายโง่เชี่ยโง่โง่เหมือนใครรู้ไหมเชี่ยโง่เหมือน
โรงเรียนไหนกว่า
ตัวโคตรหลัง
ชมพูชุบเพื่อนหน่อยชมพู
เออสีชมพูนี่จะแอบเก็บ airdrop ก่อนไหมครับ สีชมพูจะกอดเรื่องไหมครับวันนี้
แค่เฮียเยอะอะ
ก็กูอยากแพ้มึงทำไมวะ
คุยกับมึงอะเออกู
กูคุยกับเพื่อนกูเสือกอะไร
บ้าเปล่า
เป็นควยอะไรฮะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวอะ
ตั้งแต่ห้องมา อีครับไปนี่
พ่อมึงตายเหรอ
พ่อได้กลับมา
คำมาพ่อมึงเหรอ
เพื่อนเหรอ
แม่มึงดูดิ
เออ
โอ้ย
จริงจริงเฮียใครมันด่าไว้สัส
กูเองมึงใครอ่ะ
ใครมันด่าสีชมพูวะ
กูคืนแล้วนะสีแดง
ฮะควย
คืนแล้วนะสีส้มกูคืนแล้วนะ
จริงครับ
คืนแล้วนะ
ครับผมเป็น
กดกดตัวเจ แต่มันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้
ให้บอกให้โมงครับ หน้าโมงเลยอะไรน่ะเป็นปะน่ะเดี๋ยวกับเสียงเหมือนกันจ้ะ ว้ายหมดว้ายหมดว้าย
ไหนเมื่อกี้นี้ตัวไหนลั่นวะฮะสีแดงมึงลั่นเฮียอะไรวะไอ้สัส
เหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนว่า
พวกมึงทำได้แค่งัดร้านนะพวกมึงทำได้แค่นั้นแหละ
ลายอ่อน
เก่งล้อ
แค่ ลายอ่อน
กะหรี่
ตัวฟรีนะมึงเกิดมาก็ฟรีเฮียคุย
เด็กแว้นอยากซิ่งก็มาเลย
ลั่นควยอะไรฮะไอ้สัส
จริงครับสั่งได้เลยครับ
เหี้ยบอกไอ้โง่
จริงครับหม่งจัด
ไม่ชุบเพื่อนนะมึงเพื่อนนอนเต็มอีโก้นะมึง
เออ
อีโก้นะมึง
จริงครับเฮ้ยอ๋อมึงโง่เหรอมึงสีเล้งเหรอ
ควยเล่นโง่ไม่พอแต่ทีกู
โก้เฮีย
ตรงเนี้ยไม่ยังต้อง
ทำอะไรนะมือเปียกหึ
อ้าว
สรุปแล้วเป็นที่นี่ใช่ไหมเป็นที่แพดใช่ไหมไม่ใช่เป็นที่นี่ใช่ไหม
คนนะ คนนะผมว่าตัดให้แม่นะนะ
เออ
อะไรอะอะไรอ่ะ
ก็คือกระตุกเลยใช่ไหม
หมดแล้วเพื่อนมันจะหมดแล้วเพื่อน
แล้วก็เป็นที่แพด
เปมี่หน่อยเพื่อนน่าเปเปมี่หน่อยเพื่อน
โกโก้ปั่น
ใช่เลยโง่
หยอกหยอกนะพี่
นะ
ผมจะตายนะเพื่อน
มีเยอะนะเพื่อน
มันมีแต่ไม้กูเข้าใจ
โง่อีกหนึ่ง
จริงครับโคตรจัดอ่ะตัดให้แม่
โง่
ครับอ๋อ
ปิดนะปิดเพื่อนเพื่อนจะหมดแล้ว
ท้ายตัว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 ท้าย
ตัว
ตัวเลื้อนควายเฮียเดินก่อนผู้หญิงควาย
บอสพ่อมึงไหนควาย
ผมไม่ช่วยเพื่อน
พ่อเมื่อไรควาย
พ่อ
เออสีแดงขาดความอบอุ่นเว้ย
เกี่ยวทำอะไรมึงอยู่ทำไมคนเดียวไม่ชุบเพื่อนไอ้กูไอ้ควาย
โง่นะมึงอีโก้นะมึงไอ้เหี้ยหมวกเนี่ยตัวอีโก้เลย
เฮียอะไรผมเฮียควาย
อีกรีอีกรี
โก้ไม่ว่าเกิดมาก็คุย
อีกรีหุบปากดิสัตว์
ขออนุญาตต่อครับ
กะหรี่ตายควายที่กะหรี่
สุว่า
ครับครับ
ใช่น้อง
เอาเลยเอาเลย
โง่
เจ๊แทงมันเจ๊แทงมันไปดอกเนี่ย
ขึ้นมาพี่ลุกขึ้นมา
หมดแล้วเพื่อนเล่นมีไหนเพื่อน
ไหน
เฮ้ยเฮียมึงตีเป็นหมาดิเป็นหมาจะหมดแล้วเนี่ย
เอาครับรอหน่อยเอาหน่อยนะ ไป ไป ไป
ชมพูไหวเว้ยชมพู กลับมาเว้ยชมพูกลับมาเว้ย
อะไรอะไรอ่ะ ตอนนี้เก่งๆนะโอ้ยควาย ไหน แทงกันเองครับแทงกัน อะไร อะไร ไอ้มึง
ตายเพื่อนกูตาย
ไอ้มึง ไอ้มึง
เพื่อนไม้เอาไงเพื่อน
ไอ้มึง
ตายโดนวงตายโดนวงตาย
เฮียตัวโม่ไอ้หน้าหีโก้
เพื่อนเราไม่ช่วยเลยนะแม่
แดงหมดแดงหมดกล้วย
เอาไป ดูเว้ย
ตัวป่าตัวเกิดไม่ตัวอีดอกนั่นน่ะ
ดูเว้ย
โง่
เอา
เหลือตัวนึง
ไปเลยไปนั่น
สีแดงยังไม่หมดนะสีแดงไม่หมดนะ
แดงลิ้น
โอ้
ตายตาย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยกูจะโดนกูจะโดน
ตีไปก่อนเคนทีหลังเด้อ
ก็กดกดผิดครับ
เอาดีเพื่อน
เฮีย เนาะ
ดีดีมันจะหมดแล้วเหลือตัวเดียว
แกไม่กด
พอพอพอไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ตายวงตายวงตายวง
ขอโทษครับแตงโมโกโก้ปั่น
นี่เอาดิ
ตายตายลงแล้ว
ตีก่อนเคนทีหลังเด้
กดห้าหมด
เสื้อข้างในมันสีแดง
ไอ้เหี้ยชีวิตจริงกอดหญิงไม่ได้มาเดินกอดหญิงในเกมไอ้เหี้ย
ไหนว่าไอ้เสี่ยวหัวยาวๆ
ไอ้นี่กดก
งัดร้านชั่วโมงหนึ่งได้พันหนึ่งกูฟาร์มสิบห้านาทีไปซื้อพวกมึงอะ
จริงเนี่ย